พรรคประชาชนเข้าสวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับมาพาหัวหน้าพรรคมาสวัสดีปีใหม่พี่น้อง
อ่า โอ้ยตั้งใจตั้งใจ
ขอบคุณครับ
ตั้งใจหน่อย แล้วก็ระวังเรื่องปากกันนิดนึงอ่ะน่าเป็นห่วงมากเลยเด็ก
ครับ
อ่า
พวกนี้นี่ จริง ๆ เออ
เรื่องอะไรนะกังวลบ้างครับฟังหัวหน้าได้
จะได้จะได้ หัวหน้าจะได้
อ๋อไม่กังวลค่ะ พี่อยากได้เด็กรุ่นใหม่แต่ว่าระวังเรื่องปากนิดนึงอย่าให้จับด้ามใช่ไหมแล้วอย่าพลาดการพูดอะไรพลาดอย่าต้องแก้ให้ไวอย่าช้าช้าแล้วเสียหาย
ครับ อ่า รับทราบรับทราบ
มันไปเร็วเสียหายเลยต่อแล้วเรามาอธิบายทีหลังมันก็ยากเขาไม่ฟังเรา
เข้าใจ ใช่แต่คุณแม่ต้องช่วยกันอธิบายด้วยเนาะเนาะจะได้เข้าใจกันเนาะ
เจ้าอย่าปากเสีย แค่นั้นแหละ
ไม่
โอเค
บางทีเขาก็แอบตัดไปบางส่วนด้วยไงเนาะเรา มันมีหลายอย่างมันมีหลายอย่าง
เออ เออคือคือเก่งเกินไปไม่ใช่เรื่องดี เอามาแบบมาแบบเนียนๆมาแบบนิ่มๆมามาแบบนะ
หัวหน้าพักนิ่มไหม
นิ่ม
นิ่มนะ
น่ารักน่ารักพี่เท้งน่ารัก
ครับ
ผู้ใหญ่ได้เลย
ตรงนี้ไม่ต้องมาผ่านได้เลย
ครับขอบคุณนะครับ
แก้หนึ่งหนึ่งสองยุ่งเรื่องทหารก็ดี
ขอบคุณนะครับไม่เป็นไรจ้า
ยุ่งอะไรมากมายกับทหาร จะแก้นู้นแก้นี้เขาตลอดเลย
สวัสดีครับสาม
เจ็ดสามครับ
ครับผมฝากด้วย
แน่นอน
จำได้อยู่
คุณใหม่เอี่ยมอ่อง ใช่
อืม
ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ทั้งบ้านนะพี่เองทั้งบ้าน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 เป็นสีส้ม
ทั้งบ้านค่ะ
โอเค
หัวใจสีส้ม
โอ้ยดีใจจังเลยร้องไห้
ไม่เป็นไรสู้ไปด้วยกันพี่รอบนี้ต้องได้เป็นรัฐบาล
ครับผม
รอบนี้พี่เท้งก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ได้ครับผม
เราจะส่งมอบนโยบายดีๆให้กับพี่น้อง
เราจะได้นายกคนนี้นะ
ใช่ครับ
ครับผม
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับครับผมครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
รออยู่ค่ะกำลังจะออกมา
อ๋อมอบให้พี่เท้งเลยครับโอเคมอบให้หัวหน้าเลยของได้เลยของได้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับของเลยเลยของได้เลยครับ โอเค ขอบคุณครับค่ะต่อด้วย
มันย้อนแสงขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาเลยครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกำลังใจมากๆนะครับมามาอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
ครับผมผมขออนุญาตถ่ายรูปนะ
ได้ข่าวพักก้าวไก่อ่ะ
นี่ครับ หนึ่งสองสามโอเคครับอีกรูปหนึงนะครับ
ขออนุญาตจริงครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณขอนแก่นพี่เท้ง
สวัสดีครับ
โอ
ขอบคุณมากเลยครับ
้
เลือกแล้วหนึ่งหกเก้า
เก้าเหรียญตั้งตระกูล
ครับ ตั้งตะกู
ตั้งตระกูลต้องมา
ครับ
โอ้โห
ขอบคุณนะครับช่วยกันนะครับสู้ไปด้วยกันสู้ครับ
ป้าไปทางนู้นนะ
ครับครับจะไปเจอกันตรงนู้นครับป้าครับ
แม่เป็นเพื่อนนะแม่รีบไปรถกลับ
โอเค
จาก
ได้ครับ
นี่แหละค่ะ นายกนะ